อยากเติมเกม Maple และเกมอื่นๆแบบถูกแสนถูก ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ให้บริการมาแล้วกว่า 7 ปี ปลอดภัยเชื่อถือได้ไม่โดนแบนไม่มี refund 100% ทางร้านได้จดทะเบียนเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย จะเติมแบบไหน แพ็คไหน ไม่รู้ราคา ทักหาแอดมินเปรียบเทียบราคาได้เลย ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง ZENNY 69 นะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ZENNY 69 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของเจ้าตัวระบบ Rebirth flame กันนะครับ ถึงหัวข้อนี้เนี่ยก็เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะสำหรับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะครับอาจจะประมาณสัก 1-2 เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ Rebirth flame เนี่ยจะช่วยเพื่อนๆเนี่ย พัฒนาตัวละครได้อย่างก้าวกระโดดนะครับ ช่วยเพิ่มพลังต่างๆเนี่ยได้เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวละครให้มันก้าวกระโดดนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของ Rebirth flame เนี่ย มันมีแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็เราควรจะพัฒนาหรือว่าใช้เนี่ย ไปในทิศทางไหนนะครับผม หลักๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นเจ้าตัวแบบนี้อยู่แล้วนะ เจ้าตัวที่เป็น Rebirth flame นะครับ อาจจะไม่รู้เฮ้ย มันต่างกันยังไง มันมีแบบไหนบ้างนะครับ หลักๆเนี่ย Rebirth flame เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4 สีนะครับ ที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ยจะมีสีฟ้า สีส้ม สีม่วง สีเขียว สีแดงนะครับ 5 สีดีนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าแต่ละสีเนี่ยมันก็จะแตกต่าง กันในเรื่องของเจ้าตัวค่า stat ที่มันให้นะครับ ยิ่งสีที่มัน สูงขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งให้ stat ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ มันก็จะเรียงลำดับตั้งแต่สีฟ้า สีม่วง สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีแดงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นสีฟ้ากับสีส้มบ่อยมากนะครับผม เอาเป็นว่า อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ มันจะช่วยเพิ่ม stat ให้เราละกันนะครับผม เจ้าตัว Rebirth flame เนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกดใช้เจ้าตัว Rebirth flame เนี่ยนะครับสุ่มเข้าไปในอุปกรณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นอาวุธ เป็นอุปกรณ์หมวก ชุดต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่ม stat ของมันแล้วนะครับผมซึ่งมันก็จะทำการ random หรือว่าสุ่มเจ้าตัว option ให้เรานะครับผม ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยมันจะให้ option เนี่ยแค่ 1 แถวนะ โดย 2 แถวที่ผมมีเนี่ย มันอาจจะเกิดจากการที่เราสุ่มบ่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะติด 2 แถวขึ้นมาเนี่ย อันนี้แล้วแต่ดวงนะครับ ซึ่ง มันแล้วแต่ดวงจริง นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามแต่เนี่ย ก็สำหรับมือใหม่นะครับ เราเลือกใช้ตามที่เรามีไปก่อนนะ ซึ่งสีฟ้าเนี่ยมันจะให้ stat ที่น้อยที่สุดนะครับผม แล้วก็ต่อด้วยสีม่วง สีส้มก็จะเป็นตามลำดับนะ แต่ก็ต้องบอกก่อนอื่นเลยนะครับว่าทุกๆการสุ่มเนี่ย ไม่ว่าคุณจะสุ่มสีฟ้าหรือสีม่วงสีส้มเนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้อุปกรณ์ของคุณเนี่ยติด Rebirth flame 2 แถวนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสีฟ้าเนี่ยถึงแม้มันจะให้ stat ที่น้อยกว่าสีส้มนะครับ แต่สำคัญเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะติด 2 แถวให้เรานะ คราวนี้เนี่ย มันจะมีความซับซ้อนเล็กน้อยนะครับ ก็คือเรื่องของ option ต่างๆ ที่เกิดจากการสุ่ม Rebirth Flame นะครับ ถามว่ามือใหม่เนี่ย เราจะเลือกใช้ option ประเภทไหน ให้เหมาะกับตัวเราเองนะครับผม ก็เดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยว่า Maple เนี่ยค่อนข้างจะ สร้างระบบมา ให้สะดวกกับมือผู้เล่นมือใหม่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาที่เจ้าตัวข้อมูลตัวละครนะครับผม แล้วก็ไปที่คำว่า Set up ตัวละคร จะเห็นใช่ไหมครับว่าจะมีแถวเรียงอย่างนี้เนี่ยนะครับ ไปที่เจ้าตัว Rebirth Flame นะครับ อันที่ 4 นะ มันก็จะขึ้นเป็นรายการอุปกรณ์ขึ้นมานะครับผม ซึ่งเรากดที่คำว่ารายการ option นะครับ อย่างเช่นในส่วนของอาวุธนะ กดเข้าไปดูเนี่ย มันก็จะบอกนะครับว่า 1 ครั้งที่เราสุ่มเจ้าตัว Rebirth Flame เนี่ย มันจะให้ option อะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีเครื่องหมายนิ้วโป้งเนี่ย ก็แปลว่า option นั้นเนี่ยเหมาะกับคุณนะครับ หรือว่าเป็น option ที่ นิยม มากๆนะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่าในส่วนของอาวุธเนี่ย มันจะเป็นเจ้าตัว option Physical คูณกับ HP นะครับ ก็คือหมายถึงว่าสมมุติคุณมีเลือดเยอะ ค่าพลังโจมตีของคุณเนี่ย ก็จะยิ่งเยอะตามเลือดนะครับผม อันที่ 2 ก็จะเป็นเจ้าตัว Physical เพิ่มคูณกับ EXP นะครับ สมมุติคุณมีของที่เพิ่ม EXP ในร่างกายของคุณเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้อย เป็นเจ้าตัวแหวนเนี่ย อย่างเช่นผมใส่เจ้าตัวสร้อยเพิ่ม EXP 15% นะครับ หรือว่าใส่เจ้าตัวแหวน Kerning เนี่ย ยิ่งผมมีเปอร์เซ็นต์ EXP เพิ่มขึ้นเนี่ย เมื่อเราใส่เจ้าตัว option ที่เป็น Physical คูณกับ EXP เนี่ย มันก็จะยิ่งให้ค่าโจมตีที่เยอะขึ้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการทำ Rebirth Flame เนี่ยนะครับ มันจะมีปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเข้ามาเกี่ยวนะ เพื่อนๆลองสามารถจะเข้ามาดูในเจ้าตัวคำอธิบายนะว่า ปัจจัยเพิ่มเติมของอุปกรณ์เนี่ย มันจะ มีในส่วนของเรื่องของอุปกรณ์ เรื่องของ soul เรื่องของเจวเวลรี่เพชรที่เราใส่นะครับ หรือว่าจะเป็น potion ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยในการทำ Rebirth Flame เนี่ย ค่อนข้างจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่พูดตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเข้าใจหรือเปล่านะ แต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆลองเข้ามาดูตรงที่เจ้าตัว Rebirth Flame นี่แหละนะครับ แล้วก็ดูเจ้าตัวรายการ option เนี่ย ว่าในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย option อันไหนที่มันยอดนิยมนะครับ เราก็สุ่มให้ได้อันนั้นนะ ซึ่งการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ย มันอาจจะได้ option ที่เราต้องการนะครับ แต่มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของมันนะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยมันก็จะให้เปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันนะครับ สมมุติให้ดูเป็นตัวอย่างนะ คุณจะเห็นเลยว่าสมมุติเป็นเจ้าตัว option Physical คูณกับ EXP นะครับ ที่เป็นสีส้มนะ มันจะให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ 66% นะครับ อันนี้คือเพดานของมันละที่สูงสุดแล้วนะครับสำหรับสีส้ม แต่ขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย option เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะเป็น Physical คูณกับ EXP เนี่ย มันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 88% นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะ เห็นไหมว่ามันต่างกันนะ อันนี้คือสีเขียวกับสีส้มนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวสีเขียวเนี่ย ผมจะได้ค่า ATK เนี่ย ประมาณอยู่ที่ 540 นะครับ แต่ถ้าสีส้มเนี่ย ผมจะได้อยู่ที่ประมาณ 400 ต้นๆนะครับ ก็จะต่างอยู่ที่ประมาณ 100 เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละสีเนี่ยก็จะให้ stat ที่ต่างกันนะ ยิ่งสีสูงเนี่ย สีเขียวเนี่ยก็จะยิ่งให้มากกว่าสีส้มนะครับ สีแดงก็ยิ่งมากกว่านะครับผม ซึ่งความยากสำหรับมือใหม่เนี่ยก็คือ เราหาได้ดีสุดเนี่ยก็คือสีส้มนะครับ Rebirth Flame สีส้มเนี่ยผมก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะว่าให้ใช้เจ้าตัวสีส้มนี่แหละนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าหนึ่งเลยสีส้มRebirth Flame สีส้มเนี่ย เราสามารถที่จะหาได้ในทุกๆวันนะครับ เราสามารถหาได้จากการลงบอสหายนะรายวันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวบอส บอสซากุมนะครับบอสฮอนบอสพิงบีนแล้วก็บอสเจ้าตัวซิกนัทหายนะนะครับ ต้องเป็นหายนะ นะครับผมซึ่งมันก็จะให้เจ้าตัว Rebirth Flame นี่แหละ ก็จะให้ 1 ตัวเนี่ยมันจะให้อยู่ที่ประมาณสูงสุดนะที่ผมเคยได้เนี่ยประมาณ 3 ก้อนนะครับต่อ1ตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอสมันมี 4 ตัวหายนะเนี่ยเราจะได้ประมาณเนี่ยวันละ 12 ก้อนนะครับ อันนี้คือสูงสุดนะ แต่ขั้นต่ำเนี่ยก็จะได้วันละ 4 ก้อนนะครับ มันจะหล่นตั้งแต่1ถึง4นะ ก็ถ้าเกิดวันไหนดวงดีเนี่ยอาจจะได้ประมาณ 10 กว่าก้อนเลยนะครับ แต่วันนี้ถ้าเกิดดวงไม่ดีเนี่ยอาจจะได้วันละก้อน 2 ก้อนนะครับ ก็ประมาณ 4 ก้อนต่อวันนะ ซึ่งสำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยสุ่มไปก่อนนะครับ เราสุ่มไปก่อนนะ สมมุติ เราไปเล่นสาย กายภาพนะครับ ให้เราเน้นอาวุธก่อนนะ เน้นอาวุธนะครับ แล้วก็เน้นเจ้าตัวอาวุธรอง แล้วก็มาเน้นในเจ้าตัวส่วนของชุดนะครับผม เพราะว่าชุดเนี่ยมันจะสุ่มให้ได้เจ้าตัวค่า physical ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวไหล่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสายกายภาพนะ หัวไหล่เนี่ยก็จะให้เจ้าตัว physical เหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าหัวไหล่มันจะให้เจ้าตัวค่าของสายเวทไหมนะ ผมไม่แน่ใจอันนี้ผมต้องลองเช็คดู รู้สึกว่าจะไม่ได้นะครับสำหรับสายกายภาพเนี่ยก็หัวไหล่ด้วยนะครับ แล้วก็ น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับสายกายภาพนะครับก็จะเป็นอาวุธหลักอาวุธรอง ชุดแล้วก็หัวไหล่นะครับผมในส่วนของสายเวทเนี่ยก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมดูนี่ดีกว่า ผมดูไว้ตรงเซตอุปกรณ์ดีกว่าจะได้เข้าใจกันโดยตรงนะครับผม คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นการแนะนำสำหรับผมเองนะครับ ก็คือว่าตัวละครผมเนี่ย มันเป็นสายกายภาพ เพราะฉะนั้นระบบเนี่ยเขาก็จะแนะนำ option ที่มันเหมาะกับเรานะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของเจ้าตัวผ้าคลุมเนี่ย มันจะมีเจ้าตัว Magic Attack เนี่ย คูณกับ EXP หรือว่า Magic Attack เนี่ยคูณกับ เลือดนะครับ อันนี้ก็เป็นสายของเวทนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สายกายภาพกับสายเวทเนี่ยการทำ Rebirth Flame เนี่ยนะก็จะต่างกันในอุปกรณ์นะครับผม อย่างเช่นเจ้าตัว ของวลัยเนี่ยก็จะเป็นสายกายภาพซะมากกว่านะครับ จะเห็นเลยว่ามันไม่มี option ของสายเวทนะครับ เช่นกันนะ ในส่วนของผ้าคลุมเนี่ย มันไม่มี option ของกายภาพแต่เป็น option ของเวทนะครับ อันนี้เนี่ย ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำให้มันดีๆนะว่าเราจะเล่นสายไหนทำยังไงเนี่ยก็ลองมาอ่านดูนะครับในส่วนของ Rebirth Flame นะ ซึ่งเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้แหละว่า มือใหม่เบื้องต้นเนี่ย ให้เราสุ่มหา option นะครับ ที่มันยอดนิยมก่อนนะ อาจจะเป็น1แถวก็ได้นะครับ แล้วก็สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ย สุ่มเจ้าตัว Rebirth Flame เนี่ยทั้งชุดละนะครับเป็นสีส้มหมดแล้ว ก็ทำการสะสมมาไว้นะครับผม สะสมมาไว้สัก 100-200 ก้อนนะครับ แล้วค่อยมาสุ่มใหม่นะ เพื่อให้ติด2แถวนะครับผม เพราะว่า แถวเดียวเนี่ยมันก็ให้แค่นี้นะ แต่ถ้าเกิดเราติด2แถวเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาพลังได้อีกมากขึ้นนะครับผมก็หลักๆเนี่ยจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเจ้าตัวระบบ Rebirth Flame โอเคนะครับ ก็ดูไปถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยแล้วทำไมถึงไม่แนะนำ Rebirth Flame สีเขียวล่ะ ทั้งที่ว่าสีเขียวมันดีกว่าสีส้มนะครับ ก็จะบอกตรงๆว่าสีเขียวกับสีแดงเนี่ย เป็นในส่วน Rebirth Flame สำหรับคนที่เป็นสายเติมเงินหรือว่าสายเปย์นะครับ เพราะว่าสีเขียวมันหายากนะครับ มันโอกาสเนี่ยจะต้องหาจากการเติมเงินเท่านั้นนะครับ ซึ่งสีเขียวเนี่ยมันก็จะมีแจกในกิจกรรมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม กิจกรรมเนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆนะ อย่างกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็จะมีให้แลกนะครับ ซึ่งมันจะแจกประมาณ 3 ก้อนนะครับ 3 ก้อนบอกเลยว่าน้อยมากนะสำหรับการสุ่มหา option ที่มันดีๆเนี่ยมันก็เลยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย มันไม่ควรเลยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ย สีส้มเนี่ยเรายังสามารถที่จะลงบอสนะครับ แล้วก็หามันสะสมได้แล้วก็ทำการรีเจ้าตัว option Rebirth Flame เนี่ยจนกว่าจะได้ option ที่เราพอใจนะครับ แต่ถ้าสีเขียวเนี่ยมันแล้วแต่ดวงมากๆนะครับ ยกเว้นจากเพื่อนๆเนี่ย อาจจะไปซื้ออาวุธอุปกรณ์ที่มันสำเร็จรูป แล้วก็มี Rebirth Flame สีเขียวดีๆแล้วแต่ว่ามันก็อาจจะหายากนะครับ ถ้าเกิดทำเองเนี่ยสีส้มเนี่ย มีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ยบอกเลยว่า หายากมากนะครับ เพราะสีแดงก็แพงมากนะ ส่วนใหญ่เนี่ยสายฟรีหรือว่าสายที่เติมน้อยเนี่ยก็จะเล่นสีส้มกับสีเขียวนะครับ หรือว่าใครที่ดวงดีเนี่ย อาจจะแลกกิจกรรมมาแล้วก็สุ่ม แล้วก็ได้ option ที่มันดีๆ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะแนะนำ Rebirth Flame เนี่ย คร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ย้ำอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆที่กำลังจะทำ Rebirth Flame เนี่ยก็ เรามาดู ที่ข้อมูลอันนี้แหละที่ผมแนะนำนะครับว่าเราจะทำ option ประมาณไหนเป็นแบบไหน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสายกายภาพกับสายเวทเนี่ยทำ Rebirth Flame อุปกรณ์เนี่ยแตกต่างกันนะครับ ต้องดูดีๆนะ ที่สำคัญเนี่ยเราก็ทำเท่าที่เรามีก่อนนะครับ พอเหลือเนี่ยก็เก็บเอาไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมจะทำการ เอาเจ้าตัว Rebirth flame เนี่ยนะครับประมาณ 100 กว่าก้อนเนี่ยมาสุ่มให้กับเจ้าตัวผ้าคลุมนะครับ ผมต้องการที่จะทำให้ผ้าคลุมอันนี้เนี่ย เป็น Rebirth flame 2 แถวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ก็ยังไงคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แหละสำหรับการแนะนำ Rebirth flame เบื้องต้นว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับกราบขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาดูแล้วก็ติดตามกันนะครับ บ๊ายบายไปเจอกัน